ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำปฏิทินแบบคลิกได้แบบคล้ายๆเว็บนะ แต่เป็นโปรแกรมหนึ่งชื่อ Figma นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแบบสำเร็จแล้วกับคร่าวๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้เราก็ทำ pattern พวกปฏิทินรอไว้แล้วนะครับผม แล้วก็มีครบ 12 เดือนนะครับ แล้วก็ทำเป็นรายเดือนเพื่อให้มีการแยกแบบชัดเจนนะครับผม แล้วก็อันนี้เราก็จะมาเปิดการใช้ node ต่างๆนะครับ ในการกำหนดเงื่อนไขของ Figma นะครับ ในการให้มัน run ทีนี้เราก็มาลองคลิกดูนะครับ มันก็จะคลิกได้ประมาณนี้ คลิกเดินหน้าก็ได้ หรือว่าจะคลิก back กลับถอยหลังก็ได้เหมือนกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ